ค่ะก็จะเห็นนะคะว่ามีปัญหาในส่วนของ hip dip นะคะก็คือสะโพกที่ยุบลงไปทำให้บางท่านเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเอวเราใหญ่หรือว่าเอวเรากว้างการเติมบริเวณช่วงนี้นะคะก็จะทำให้เห็น curve เอวแล้วก็สะโพกที่สวยงามมากขึ้นจากนั้นนะคะหมอจะทำการแก้ไขในส่วนของบริเวณช่วงรอยต่อสะโพกแล้วก็ก้นด้านบนค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะช่วยยกในส่วนของบริเวณช่วงก้นด้านล่างขึ้นแล้วก็ช่วยเสริมทำให้รอยต่อระหว่างตัวก้นกับสะโพกเนี่ยดูเป็นเนื้อเดียวกันดูเป็นมิติเดียวกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็เป็นผลลัพธ์หลังการรักษาทันทีจริงๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าลักษณะสะโพกยุบนะคะเต็มขึ้นนะคะเรารอเวลาอีกสักนิดนึงนะคะถ้าตัวยาอุ้มน้ำเนี่ยบริเวณช่วงสะโพกด้านข้างจะเต็มแล้วก็ดูกลมกว่านี้นะคะสำหรับส่วนของบริเวณตรงช่วงก้นด้านบนนะคะหมอทำการแก้ไขตรงรอยต่อที่ต่อเนื่องระหว่างช่วงสะโพกแล้วก็ก้นนะคะร่องบริเวณตรงนี้เนี่ยก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนเปรียบเทียบกับก่อนรับการรักษานะคะสำหรับข้างขวานะคะที่มีปัญหาน้อยกว่าเนี่ยจะเห็นว่าสะโพกเนี่ยก็เต็มขึ้นนะคะแล้วก็รอยต่อของตัวสะโพกกับก้นเองเนี่ยก็ดูเนียนเสมอกันมากยิ่งขึ้นค่ะผลลัพธ์นะคะพอเราดูภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าทรงก้นของคนไข้เนี่ยเริ่มยกขึ้นเล็กน้อยละนะคะแต่พอตัวยาฟูน้ำแล้วก็มีความบวมขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะจะให้ผลในส่วนของตัว buttock lift ที่เพิ่มขึ้นอีกค่ะ